สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยค่ะเด้อเรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thida 789 @Thida789 เด้อค่ะเด้อช่องของเฮาให้ไพ่เล่าเรื่องเพื่อความสนุกและความบันเทิงนะจ๊ะ อาจมีส่วนตรงเป็นโชคชะตาของคุณก็เป็นไปได้หรือว่าตรงกันได้นะคะ ฟังเอาม่วนฟังเอาความบันเทิงดีที่สุดอย่าอินหลายนะจ๊ะ อย่าทึกทักไว้เป็นของเจ้าของนะคะแม่หมอสายมูนะคะ เรามีของมูมากมายนะจ๊ะผู้ใดสนใจนะคะ ทักมาถามข้อมูลเพิ่มเติม มูให้ถูกต้อง มูปฏิบัติดีปฏิบัติชอบรับรองปัวปังอลังการนะจ๊ะเลยมีโปรซื้อของแถมดูดวงนะคะ ใครสนใจแบบใดก็ทักมาเด้อหรือใครอยากดูโปรย่อมเยาหรือโปรดูดวงฟรีที่ช่องสีดำนะคะ วงเล็บต้องไปที่ช่องสีดำเท่านั้นนะจ๊ะแม่หมอไลฟ์สดอยู่ที่ 11โมงเช้านะจ๊ะใครสนใจอยากดูฟรีไปที่ช่องสีดำเท่านั้นนะจ๊ะ 11โมงเช้าแม่หมอไรอยู่นะคะ แต่ถ้าใครบอกว่าขี้คร้านไปต่อคิวดูหนึ่งคำถามที่ช่องสีดำก็ทักมาดูส่วนตัวได้จ้านะคะ เราก็เข้าใจทุกคนเลยนะจ๊ะชอบไปแข่งกับผู้อื่นหรือชอบแบบเสียตังค์นะคะ ได้หมดนะคะ หรือใครบอกซื้อของฉันซื้อของแล้วฉันก็ดูดวงฟรีอ่ะได้หมดนะจ๊ะแล้วแต่คุณเลยนะจ๊ะเอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนเลยที่เข้ามาติดตามทุกคนเลยทั้งใหม่และเก่า โดยเฉพาะคนใหม่อาจสิหัวเราะ หรือตกใจหรือดีใจกับการมาดูแม่หมอในคลิปแต่ละคลิปนะคะ บางทีแม่หมอก็ยืนหัวเราะอยู่ผู้เดียวนะจ๊ะบ่คือผู้ใดและไม่มีใครเหมือนบ่มีผู้ใดก๊อปปี้ใดนะจ๊ะขอบพระคุณทุกคนเลยที่ติดตาม และอย่าลืมเคาะกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะจ๊ะจะได้รู้ว่าแม่หมอลงคลิปตอนไหนนะจ๊ะเอาเป็นว่าขอบคุณทุกๆคนเลยนะจ๊ะเข้าเรื่องกันเลยจ้า วันนี้เวลานี้เฮาเซพายเราเรื่องในหัวข้อ จุดจบของคนที่มั่นใจเกินต้านว่าควบคุมสถานการณ์ได้นะคะบอกไว้ง่ายๆนะคะ คิดว่าเหนือฟ้าย่อมมีฟ้านะเข้าใจปะก็ได้ยินคำว่าเหนือฟ้าย่อมมีฟ้าไหมจ๊ะฉะนั้นเรามาดูพลังงานของคุณก่อนนะจ๊ะเป็นอย่างไร คุณลักษณะแบบใดอะไรใด ๆนะคะปล่อยเขาคิดเองเออเองไปก่อนแล้วจะแล้วกันนะคะ มาขอดูพลังงานของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นท่านหญิง หรือท่านชายประมาณนั้นนะจ๊ะขอดูพลังงานใบแรกขึ้นมาไพ่ใบแรก oh my god Ten of Cup กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำคุณเป็นคนที่รักครอบครัวเนาะเป็นหัวหน้าครอบครัวดูแลครอบครัว ยุงบ่อยไต่ไรบ่อยตอมรักสามีรักลูกรักครอบครัวรักพ่อแม่ หรือรักคนอื่นมากกว่าตัวเองอะนะหรือ take care คนอื่นได้ดีนะคะ แต่กับตัวเองมองข้ามอะค่ะประมาณนั้น ให้ทุกอย่างให้แต่สากกระเบือยันเรือรบนะคะ ได้ take care ดูแลเป็นอย่างดี ยุงบ่อยไต่ไรบ่อยตอมนะคะ Ten of Cup กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำนะคะ โอ้ยพลังงานคักนะนะคะ ต่อค่ะ พลังงานดีค่ะ The Wheel of Fortune คุณเป็นคนดวงดีนะ ฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณดวงยังไม่ดี ถ้าคุณมีปัญหา ถ้าคุณมีอุปสรรคนะคะ ไม่ว่าสิ่งใดที่จะเกิดขึ้นนะคะ ให้คุณทำใจเอาไว้เลยนะคะ ว่าหลังจากนี้ไปดวงพลิกชีวิตเปลี่ยนนะคะ ดวงที่ทนทุกข์ทรมาน คุณก็เปลี่ยนดวงความ ถ้าคุณทุกข์มาแค่ไหน คุณก็จะเปลี่ยนให้สบายมากขึ้น ลำบากแหละก็มาสบายนะคะบ่มีผู้ใดบ่มีใครที่จะลำบากตลอดเวลานะคะ โชคชะตาจะหมุนเวียนไปทั้ง 12 ปีเนาะนะคะ หมุนไปยุ่งเสียละค่ะ ดีไล่กันแล้วแต่คุณทำบุญมาหน่อยกำไรก็ว่ากันไป ฉะนั้นนะคะ The Wheel of Fortune การันตีแล้วจากนี้ไปคุณหลุดพ้นจากความทุกข์นะคะ เห็นบ่หน้าเศร้าเห็นไหม หลุดพ้นจากความทุกข์ถ้าทุกข์เรื่องความรักต่อจากนี้ไปคุณก็จะ ยิ้มบานซื่นนะคะ ถ้าคุณทุกข์เรื่องการเงินเรื่องใดก็ว่ากันไปนะคะ ต่อค่ะอยากรู้ ไพ่ใบนี้ King of Wheel นะคะเกิด King เหรียญนะคะ ฉะนั้นนะคะ คุณก็จะตอนเนี้ย คุณก็จะมีเงินมากขึ้น โชคชะตาจะเหวี่ยงให้คุณมีตังค์มากขึ้น หรือโชคชะตาจะเหวี่ยงให้คนมีคนมา support ก็ได้ หรือโชคชะตาจะเหวี่ยงให้คุณรวยเองก็ได้ ได้หมดนะจ๊ะเงินหาเงินเก่งโชคชะตากำลังจะเหวี่ยงให้คุณได้รับแต่สิ่งดีๆ นั่นแหละจ้ะ ฉะนั้นเรามาดูต่อค่ะ พลังงานดีนะ พลังงานของคุณเนี่ย หาเงินด้วยตัวเอง ดวงจากดวงที่ผ่านมาบ่ดีก็สิดีขึ้นละค่ะ ต่อค่ะอยากรู้นะคะ ไพ่ใบต่อไปก็คือ Queen of Swords เอ้ย Queen of Swords คุณเป็นคนที่รักเดียวใจเดียวนะคำไหนคำนั้นรักษาคำเว้านะจ๊ะ แต่ไม่ใช่สายหวานนะ เป็นสายบู๊อะบู๊บู๊บุญนะคะ ฉะนั้นเรามาดูต่อนะคะ ว่าพลังงานของคุณไม่ใช่สายหวาน หวานเจี๊ยบพี่ขา darling I miss you so much จังสันบอแมนนะ I love you พี่ขาอยู่ไหนคะน้องคิดถึง ไม่ใช่สายนั้นนะคะ <laughs> ไม่ใช่สายนั้นนะคะ ฉะนั้นเรามาดูต่อนะคะ มาดูต่อนะ จะเป็นอย่างไรคุณก็เป็นขาบู๊ขารุยทำงานแข่งกับผู้ชายได้เลยนะคะ แต่รักครอบครัวรักจริงรักจังรักถวายหัวรักตั้งแต่สากกะเบือยันเรือรบเท่าที่เขาเป็น ยกเว้นเรื่องเดียวที่รับบ่ได้นะคะ ก็คือเรื่องเจ้าชู้รับไม่ได้นะคะ พร้อมต่อให้รักก็ยอมตัดนะคะ คนที่รักจริงรักจังนะคะ ฉะนั้นให้รักษาทนุถนอมได้ถนอมไว้เด้อถ้าเจอคนดีแล้วนะจ๊ะมาต่อค่ะขออีกหนึ่งใบพลังงานของคุณนะคะ ว้าว พลังงานของคุณโอ้โหต้องบอกว่าผู้ชายทำถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ ถ้าคุณเป็นท่านหญิงนะคะ คุณจะทำงานแข่งกับผู้ชาย ผู้ชายอายนะจ๊ะนะ พลังงานไพ่ The Chariot เนี่ย ขุนพลน่ะ ควบคุมศึกอ่ะ คือ energy ความหวานคุณไม่มีแต่ถามว่าหวานได้ไหมก็ได้นะ เพราะคุณเป็นคนที่รักครอบครัว คุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อครอบครัว ถ้าสามีคุณชอบ ถ้าแฟนคุณชอบ คนรักคุณชอบให้คุณเป็นแบบไหน คุณก็จะทำตามเท่าที่คุณทำได้ แต่ก็ไม่ทั้งหมดนะ เพราะความเป็นตัวตนของคุณมีเยอะ คุณไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้ทุกอย่าง แต่ จะทำเพื่อคนรักได้นะคะ ฉะนั้น ขุนพลคนนี้ศิโรราบต่อคนรักอย่างเดียวเท่านั้นนะจ๊ะ คุณเก่งอ่ะ หรือคุณเป็นคนที่มีความเก่งรอบด้านเลยนะ เป็นขุนพลน่ะ คือบางทีถ้าอยู่กับแฟนก็จะยอมได้นะ ฉะนั้นเรามาดูคนคนนั้นที่สามารถมั่นใจมั่นหน้ามั่นโหนกตั้งใจ หรือมั่นใจด้วยเหตุผลคิดว่าตัวเองเหนือฟ้าย่อมมีฟ้าหรือเก่งกว่าคุณเนี่ย เขาเป็นแบบไหนหน้าตาเป็นแบบไหนบุคลิกเป็นเช่นไรมาดูกันแน่นะคะ คุณเนี่ยเป็นขุนพล The Chariot ราศีกรกฎ Queen of Swords เนี่ยโอ้โห King of Wheel ก็ King เหรียญนะคะ คุณมีความพร้อมหมดอ่ะ ฉะนั้นใครจะมาโค่นล้มคุณได้กันดวงก็ดีด้วยโอ้โห my god มาดูคนคนนั้นหน่อย Five of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคนคนนี้มีความมั่นใจในตัวเองสูงปิ๊ดนะ มีความเชื่อมั่นมั่นหน้ามั่นโหนก มั่นใจเต็มร้อย มั่นใจเกินต้านว่าฉันเก่ง ฉันเจ๋ง ฉันมีดี เดี๋ยวดูมีดีจริงไหมเดี๋ยวดูนะ ขอดูขยายไพ่ใบที่สองมีดีจริงไหมนะคะ มั่นใจ100%ว่าตัวเองมีดี เก่ง ฉลาด perfect แต่เรามาดูขยายไพ่ใบที่สอง มีดีจริงบออยากรู้และอยากรู้ว่าสั้นนะคะ อยากรู้ไพ่ใบที่สองโอ้ Eight of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เป็นคนที่มี passion ในการทำงานแต่นะคะ ถ้าถามว่าพลังงาน energy กับคุณคนละเรื่องนะ เหมือนฟ้ากับเหวไปเลยล่ะนะจ๊ะประมาณนั้นนะคะ เออคนที่คิดว่าตัวเองมีดี แต่บ่มีดีก็มีเยอะนะคะ แต่คุณเนี่ยเป็นคนที่มีดีจริง แต่คิดว่าตัวเองไม่มีดีเข้าใจความหมายปะนะ คุณดวงดีด้วย คุณมีดีจริง คุณหาเงินเก่ง คุณเป็นผู้บริหารนักจัดการ หรือเป็นเจ้าของบริษัท CEO ระดับยักษ์ใหญ่มาเจอกับพนักงานบริษัทได้ประมาณนั้นนะคะ มีตังค์มีความพร้อม มีความมั่นคงได้หมดนะคะ แต่มาเจอพนักงานบริษัท แต่มั่นใจว่าตัวเองเหนือการควบคุมเขาอะประมาณนั้นนะคะ หรือคุณยอมมากกว่านะคะ แม่หมอว่าคุณน่าจะยอมนะ Two of Wheel ธาตุไฟเมษเอ้ยขอประทานอภัย Two of Wheel ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร หรือตอนนั้นเขามีคนสองคนในความสัมพันธ์ไหม ที่มีประเด็นกันที่เข้าใจว่าโกหกคุณได้หลอกคุณได้ ทั้งๆที่คุณอาจจะแกล้งโง่ก็ได้ หรือตอนนั้นน่ะ อาจจะมีความรู้สึกว่าอยากมีใครในหลายคนในความสัมพันธ์โลเลและลังเล แต่คุณเป็นคนชัดเจนไงเออถ้าสมมติจะมาเล่นเกมกับฉันเล่นเล่นไม่ ถ้าเล่นเล่นกับฉันก็จัดใหญ่ให้เลยประมาณนั้นได้หมดนะคะ เข้าใจคำว่าเหนือฟ้าย่อมมีฟ้าไหมคุณเนี่ย เหนือฟ้าแต่แกล้งโง่แต่เขา <laughs> มั่นใจว่าตัวเองเหนือแต่ไม่ใช่ บอกคือกันเนาะต้องแยกให้ออกนะคะ ต่อค่ะอยากรู้ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะอุ้ยคุณดิวกับเด็กไหมคะ คุณดีลกับเด็กที่มั่นใจว่าตัวเองเก่ง คุณดีลกับเด็กที่มีความมั่นใจว่าตัวเองฉลาด คุณดีลกับเด็กที่วุฒิภาวะ กำลังเรียนรู้ อยากรู้อยากเห็นอยากเป็นได้หมดนะคะ มั่นใจ 100% ว่าฉันเจ๋งยังสี่กระไดนะ ได้หมดนะคะ โอ้โห พลังงานนี่สุดยอดเลยนะ เปรียบเทียบได้ 100% เลยนะ คุณน่าจะดีลกับเด็กกว่าได้นะคะ เด็กแบบไหนนะมาดูต่อนะคะ ไพ่เด็กขึ้นมา Page of Wands นะ เป็นเด็กที่กำลังเริ่มต้นทำมาหากินก็ได้นะ มั่นใจว่าตัวเองเจ๋ง โอ้ King of Swords แต่ดวงของคุณเป็นคู่กันนะ เพราะอะไร เพราะคุณได้ Queen of Swords เขาได้ King of Swords เป็นธาตุเดียวกันด้วยนะ แต่คือมีความมั่นใจไงเขามีความมั่นใจแต่ความเก่งความเจ๋งสู้คุณไม่ได้ มีความมั่นใจเป็นข้าราชการทหารตำรวจหรือเป็นหัวหน้าคนหรืองานส่วนตัว แต่ช่องทาง option การหาเงินการลู่ทางนักสู้ นักลุยสู้คุณไม่ได้ มี energy คุณควบคุม control เหนือกว่านะถ้าเขาจบปริญญาตรีนะ คุณก็จบปริญญาเอกไปแล้วอะประมาณนั้น หรือถ้าเขาเพิ่งจะเริ่มต้นธุรกิจ คุณก็มีบริษัทหลายๆบริษัท จัดการเป็นเจ้าของบริษัทแล้วเรียบร้อย เขาเพิ่งจะเริ่มต้นทำบริษัท แต่คุณอาจจะมี4-5บริษัทแล้วอย่างเงี้ยนะคะ ฉะนั้นแตกต่างกันไหมคะ คนที่ไปไกลแล้ว แต่แกล้งโง่ยอมเพื่อคนรัก แต่คนที่เขาคิดว่าเขาเนี่ยเก่งเจ๋ง แต่เขาไม่มีอะไรเลยประมาณนั้นนะคะ โอ้ my god นะคะ หรืออาจจะตอนนั้นมีคนอื่นในความสัมพันธ์ แต่โกหกคุณว่าไม่มีก็ได้แต่คุณจับได้ก็ได้ได้หมดนะคะ เพราะว่า2เหรียญคือการเหยียบเรือ2แคมก็ได้นะ ได้หมดนะคะ เรามาดูแต่คุณเป็นดวงเป็นคู่กันนะ เป็นธาตุเดียวกันด้วยเห็นไหม มีความเด็ดเดี่ยว มีความเด็ดขาดคำไหนคำนั้นรักษาคำเว้านะคะ แต่คุณเป็นคนที่ ถ้าทำให้ฉันเจ็บก็คือจบนะคะ และเจ้านี้ก็ง้อไม่เป็นด้วยก็เลยน่าจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะจ๊ะ มาขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์เกิดอะไรขึ้น ความสัมพันธ์เกิดอะไรขึ้น คุณดิวกับหนุ่มสาวเจ้าสำราญได้นะ ชอบกินชอบเที่ยวชอบดื่ม ชอบใช้ชีวิตหลั่นล้า ถ้าเป็นคนรักคุณก็แบบเอาตัวเองมาก่อน แต่คุณไว้ที่หลังก็ได้นะ ได้หมดนะคะ Knight of Cups กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำนะ มาดูต่อค่ะ โอ้โห10 ดาบ คุณเจ็บ คุณเจ็บแบบยับเยิน ยับเยิน ยับเยิน เจ็บ เจ็บไม่มีชิ้นดีอ่ะ เจ็บจนไม่มีที่เสียบอ่ะ เจ็บจนไม่รู้ว่าจะอธิบายอย่างไร จุกและเจ็บแล้วจำเคล็ดหลาบตะขาบตอดนี่แหละตอนนี้นะคะ ฉะนั้น10 ดาบนี่ตุยตุยเราตุยอีกนะคะ คงมามีคำเว่าแล้วบ่สันคุณบ่ตัดนะคะ ฉะนั้นมาดูต่อค่ะ The High Priestess ดวงของคุณมีกรรมเนาะ ขนาดคุณเก่งเบอร์นั้นน่ะ คุณยัง อยู่ดีๆก็เป็นตัวสำรองซะงั้นนะคะ เป็นตัวจริงแต่อยู่ดีๆก็กลายเป็นตัวสำรองซะงั้น The High Priestess มีกรรมกับความรักต่อให้เก่งต่อให้มีความพร้อม แต่โชคชะตาก็คือโชคชะตา ต่อให้คุณมีเสน่ห์นะคะ ถ้าดวงของคุณเนี่ยจะเจอแต่คนเจ้าชู้หรือคบซ้อนหรืออยู่ดีๆเป็นตัวจริงกลายเป็นตัวสำรองซะงั้นนะคะ เป็นเรื่องของธรรมชาตินะคะ Justice ให้คุณตัดจบค่ะบ่เสียเวลาค่ะ เห็นไหมบอกแล้วคำไหนคำนั้นรักษาคำเว้านะคะคุณไม่เล่นเกมอ่ะคุณเป็นคนรักความถูกต้องมากกว่าความถูกใจ ถ้าหากไม่ต่อให้รักฉันก็ตัดได้นะคะ Justice นะเป็นคนที่รักความยุติธรรม ถ้าเล่นเกมก็จบอย่างเดียวบ่มีคำว่าอธิบายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ต่อค่ะ Eight of Swords นะคะ สิ่งที่ทำนะเสียใจตอนนี้ก็เป็นเสียใจตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์หรอกค่ะ คนเฮานะ เวลาเฮ็ดเวลาความดีบ่เฮ็ดแต่เวลาสูญเสียเรามานั่งเสียใจเพื่ออะไรบ่มีประโยชน์นะคะ ไร้สาระเป็นบ่นะ Eight of Swords เสียใจ upset นะคะ ฉันไม่น่าทำอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะคะ แต่ตอนเฮ็ดคือบ่คิดนะคะ ฉะนั้นคนเฮาไม่มีอะไรบนโลกใบนี้นะคะ ที่จะปิดบังซ่อนเร้นความลับได้ ความลับบนโลกใบนี้ไม่มีจ้ะกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอทำสิ่งใดไว้ได้สิ่งนั้น ถ้าคุณยึดหลักความถูกต้องนะคะ คุณจะไม่ผิดพลาดนะจ๊ะ ฉะนั้นต่อค่ะ แม่หมอเชื่อว่าทุกคนจะเคยทำผิดพลาด แต่ทำผิดพลาดแล้วจะสำนึกได้ไหมอีกเรื่องหนึ่งนะคะการกลับมาขอโอกาส The Wheel of Fortune หรือโอ้ขอประทานอภัย Eight of Wheel ก็คือ1เหรียญนะคะ คือการขอโอกาสนะ การกลับมาครั้งนี้จะให้ความมั่นคงนะคะ จะกลับมารักคุณจะกลับมาขอความชัดเจนจะมาพร้อมความ support ก็ได้นะ เห็นไหมคนรักเก่าแฟนเก่า คนเก่าๆของเก่าๆ ถ้าบางคนก็บอกว่าของเก่าเอาของใหม่ดีกว่าไหม อันนั้นก็ได้นะ อยู่ที่คุณเลย แต่แม่หมอพูดอ่านตามหน้าไพ่เนาะ Six of Cups คือคนรักเก่าแฟนเก่าคนที่เคยรักกันมาก่อน เคยเป็นคนรักกันมาก่อนนะคะ คนที่เคยมีความผูกพันกันมาก่อนน่ะ ที่จบกันไปแล้วนะคะ The Tower จบกันไปแล้วจบไม่เป็นท่าจบโดยไม่ได้ล่ำลาจบโดยจบกันบ่ดี ได้หมด The Tower หรือจะมีการติดต่อกลับมาของคนรักเก่าแฟนเก่าคนที่มีความสัมพันธ์ คนที่มีความผูกพันจะติดต่อมาโดยไม่ได้ตั้งตัวก็ได้ อยู่ดีๆก็แท็กมานะจ๊ะ ฉะนั้นตอนนี้เขารอการติดต่อรอให้ความร้อนเย็นลงนะ ความร้อนจากคุณล่ะค่ะ ดูทีท่าว่าคุณจะยังไงจะอิจะอะจะโอะจะเอะไหมอะไรใด ๆนะคะ จะมีการแท็กมาจะมีการติดต่อมาจะมีการพูดคุยจะมีการ contact ใด ๆ ทั้งสิ้นประมาณนั้นนะคะ ดูต่อค่ะ The Lover ตอนนั้นขอโทษทีนะที่ฉันให้เป็นทางเลือกรักทางเลือก choice เป็น choice นู่นนี่นั่น ฉันจะกลับมาแก้ไขอย่างไรมาดูแซะอยากรู้เหลือเกินเรื่องเศร้าบาน Devil คุณก็โกรธเต็มที่เลยเห็นไหมเป็นฟืนเป็นไฟเลยจ้ะ ถ้ากลับมางวดนี้โอ้โห ฉันไม่เอาไว้นะเห็นไหมฉันตั้งหน้าตั้งตาจะแบบยับเยิน เอาให้แบบชนิดว่านะบ่ให้รอดเลยแหละ ประมาณนั้น <laughs> คุณดีลกับคนอิสระและคนเจ้าชู้เนาะคุณก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าฉันปล่อยให้เป็นแบบนี้ได้ฉันก็ทุกข์แน่นอนคุณก็เลยทำยังไงต่อมาดูแซ คุณก็เลยนิ่งใส่เลยใช่ไหม ถ้าคุณดีลกับคนเจ้าชู้คุณสิ่งเดียวที่คุณทำได้ไม่ต้องไปไล่ล่าไม่ต้องไปวิ่งตามไม่ต้องทำอะไรใดๆทั้งสิ้น คุณไปโฟกัสความมั่นคงส่วนเขาจะไม่ไล่ล่าอะไรก็เรื่องของเขาเขาจะไปเปย์อะไรก็เรื่องของเขาเขาจะทำอะไรก็เรื่องของเขาฉะนั้นสิ่งที่คุณทำได้คุณทำถูกต้องค่ะคุณไปโฟกัสความมั่นคงค่ะ The Emperor ราศีเมษตอนนี้ความมั่นคงคุณมาเต็มเลย ฉะนั้นมีความรักหรือไม่มีความรักคุณไม่ใส่ใจค่ะตอนนี้ที่ใส่ใจคือเงินกับงานเท่านั้นที่ฉันต้องการคือความมั่นคงนะคะตอนนี้เขาก็มองเห็นคุณมีความมั่นคงนะฉะนั้นเรามาดูต่อค่ะอยากรู้ว่าเขาจะทำยังไงต่อ โอ้เขารับบ่ได้นะจ๊ะกับการที่คุณไม่ไล่ล่าปกตินี่คุณจะ ปกติคุณจะยอมเขาใช่ไหมคุณยอมเพราะรักไงแต่พอความรักหมดไปมันก็ไม่ใช่แล้วไงมาดูต่อค่ะขอดูซิจุดจบ สิ่งที่เขาเคยทำไว้นะคะทำให้คุณเจ็บทำให้คุณเสียใจตอนนี้เขาก็ยังแอบดูแอบส่องดูนะคะว่าคุณเนี่ยยังลืมได้ยังให้โอกาสเขาอีกครั้งไหมนู่นนี่นั่นก็รอดูไซน์ของคุณว่าหายโกรธหรือยังประมาณนั้นนะจ๊ะมาดูต่อค่ะ Eight of Swords อยากเริ่มต้นใหม่อยากได้โอกาสอยากขอโอกาส ผู้ใดสิให้ก็ว่ากันไปเด้อนะคะ Three of Swords คุณเจ็บแล้วจำเห็นไหมเจ็บแล้วจำเขาว่าทน เจ็บแล้วคนเขาว่าอะไรว่าสั่นตัวก็สิว่ากันไปนะ Three of Swords คุณเจ็บอะทั้งเจ็บทั้งเครียดกว่าจะฟื้นได้นะคะ ฉะนั้นนะคะการกลับมาครั้งนี้เขาจะมาชดเชยให้คุณนะ ส่วนคุณสิให้โอกาสบ่แม่หมอบ่รู้แต่เขาจะกลับมาชดเชยแต่ตอนนั้นทิ้งทิ้งเทเทไม่แคร์ไม่ใส่ใจไม่ดูแลแต่การกลับมาครั้งนี้จะ support นะคะจะโดยทางตรงหรือทางอ้อมก็ว่ากันไปอยากยื่นสิ่งดีๆให้คุณอยากให้คุณ ได้รับสิ่งดีๆจากเขาตอนนั้นเขาไม่เห็นค่าแต่ตอนนี้เขาเห็นค่าประมาณนั้นนะคะเว้าเหมือนโกหกแต่ ก็เป็นธรรมดาของมนุษย์เรานะแม่หมอเชื่อว่าอารมณ์ตอนนั้นกับอารมณ์ตอนนี้เปลี่ยนไปอารมณ์คนเปลี่ยนแปลงได้ตลอด24ชั่วโมงนะคะอารมณ์นะแต่ถ้าเราเอาตามอารมณ์นะทุกอย่างชีวิตไม่ต้องดำเนินกันค่ะถ้าเราตามความถูกต้องนะรับรองไม่ผิดพลาดแต่ถ้าเราเอาตามอารมณ์นะโอ้ my god จอเจ้านะคะฉะนั้นต่อค่ะอารมณ์เขาตอนนี้นะคะเขามีความรู้สึกอยากยื่นสิ่งดีๆให้คุณว่าซ่านุ้ยคักนะเห็นไหมอยากได้โอกาสอยากมีคุณเพราะตอนนี้คุณดูดีดูดีดูมีตังดูมีเสน่ห์ดูรวยดู perfect ดูแบบหน้าเกรงขามดูบารมีจัดเต็มประมาณนั้นดาวคักเนาะอุ้ยอ่านคักว่าสั้น ทั้งๆที่เขาเป็นคนเดินหันหลังให้กับคุณนะ <laughs> แต่ยังอยากกลับมาบ่อายนะคะไม่อายค่ะไม่อายไม่อายเรื่องอะไรจะอายล่ะคะอายเฮ็ดหยังนะอายก็บ่ได้กินตัวเนาะนะถ้าอายเคยได้ยินคำว่าด้านได้อายอดไหมคะนะด้านได้อายอดนะจ๊ะดูต่อค่ะ <laughs> แปดถ้วย Eight of Cups กรกฎพิจิกมีนโอ้คุณเป็นคู่กันเห็นไหมคู่ที่ต้องทะเลาะคู่ที่ต้องปรับ คู่ที่ต้องหันหน้าคุยกันคู่ที่มีข้อแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงแต่ลงตัวถ้าบ่ทะเลาะกันนะบ่แม่นคุณ <laughs> ถ้าบ่ทะเลาะกันไม่ใช่คู่คุณนะคะแต่แล้วจะจบอย่างไรล่ะคะอยากรู้นะคะ ทะเลาะกันไม่หยุดไม่หย่อนอยู่ใกล้กันก็ทะเลาะกันอ้าวแล้วห่างกันล่ะ Two of Wands ห่างกันก็ได้แค่ส่องนะจ๊ะ ห่างกันได้แค่ส่องถ้าอยู่ไกลๆกันก็ ส่องแต่อยู่ใกล้ก็ทะเลาะกันเอาแล้วจะจบอย่างไร โอ้ไม่ต้องกลัวหรอกค่ะ ท้ายที่สุดนะ เขาจะยอมง้อคุณค่ะ คุณจะเอาไหมอีกเรื่องหนึ่งนะแล้วจะจบอย่างไรดูซิถ้าเขาง้อนะคะ โอ้เขายังมีความรู้สึกหึงหวงคุณนะง้อแน่นอน อยากได้โอกาสอยากขอโอกาส Four of Wands ธาตุไฟเมษสิงโอ้ Four of Wands Four of Pentacles นะมีกะธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคุณเหนื่อยอ่ะคุณไม่อยากไปต่อนะต่อให้เขาจะกลับมาง้อนะคุณก็ไม่อยากได้แล้วเหนื่อยเหลือเกินกับความสัมพันธ์ครั้งนี้เห็นไหมคุณเครียดอ่ะคุณไม่อยากไปต่อนะต่อให้เขามาง้อนะแม่หมอเชื่อว่า คุณเบื่อกับต้องมานั่งบริหารจัดการอารมณ์ตัวเองอ่ะนะ มา ต่อให้เขาจะพยายามมากน้อยเพียงใด คุณก็ไม่อยากได้นะคะ คุณมีความรู้สึกว่าไม่ work ไปไม่อยากลงทุนไม่อยากไปต่อเสียเวลาทำมาหากินเหนื่อยกับการที่จะต้องมานั่งปรับอารมณ์นู่นนี่นั่นเขาเดี๋ยวหายเดี๋ยวมาเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่เดี๋ยวนั่นอยู่นั่นล่ะ คนเอาแน่เอานอนกับตัวเองไม่ได้คนไม่มีความชัดเจนอะกับตัวเองอะ ชอบแบบเอาตามไลฟ์สไตล์ตัวเองตัวเองเป็นเด็กไงไม่มีความ ไม่ได้โฟกัสความถูกต้องโฟกัสแต่ความถูกใจแต่ส่วนคุณโฟกัสความถูกต้อง คนละ way นะจ๊ะคนละ way แล้วท้ายที่สุดจะจบอย่างไรอะขอดูซิอีกใบเดียวแล้วหงายจบค่ะ คุณนิ่งใส่แต่เขาอยากเริ่มต้นโอ้ my god เห็นไหมคุณนิ่งใส่แต่เขาอยากเริ่มต้นหาวิธีเริ่มต้นค่ะ คุณนิ่งใส่ก็หาวิธีเริ่มต้นแต่แม่หมอเชื่อว่าเขามั่นใจนะคะว่าคุณสองคนเนี่ย ยังมีโอกาสเขาเป็นนักวางแผนน่ะจะวางแผนการกลับมาครั้งนี้ต้องได้คว้าใจคุณนะแล้วโชคชะตาก็เข้าข้าง แล้วเขาก็มั่นใจด้วยว่าโชคชะตาเข้าข้างเขาประมาณนั้นนะคะ แล้วมาดูกันคุณจะเอาไหมขอแค่ใบเดียว เขามั่นใจว่าเขาเก่งเขาฉลาดเขาขั้นน่ะนะ คุณนิ่งใส่แต่เขาจะพยายามกลับเข้ามาในความเขาก็หาวิธีอยู่ อ่ะ ขออีกแค่หนึ่งใบนะ ไหน โอ้ Knight of Wands คุณเหนื่อยอะ ต่อให้เขาพยายามกลับเข้ามา คุณก็มีความรู้สึกว่า เหนื่อย คุณไม่อยากได้อะเห็นไหมไพ่ขึ้น The Empress ไพ่ขึ้น The Empress ขึ้นมาใบสุดท้าย คุณเลือกโสดนะแม่หมอเชื่อว่าคุณเลือกโสด คุณเหนื่อยแล้วว่า คุณไม่อยากจะไปต่อกับความสัมพันธ์ที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ คุณอยู่นิ่งๆดีกว่า อยู่นิ่งๆแล้วมีความสุขอยู่ใน way ของตัวเองอยู่ในความสุขของตัวเอง ไม่ต้องมานั่งปวดหัว ไม่ต้องมานั่งไร้สาระ ไม่ต้องมานั่งเครียดนะคะ ถ้าความรักไม่เป็น safe zone คุณก็ไม่เอานะทำงานก็เหนื่อยพอแรงละ คุณเลือกที่อยู่คนเดียวมีความสุขดีกว่า ประมาณนั้นนะไพ่ขึ้นว่าคุณเลือกที่จะอยู่คนเดียว คุณไม่ไปต่อ เพราะว่าคุณขี้เกียจมานั่งปรับอารมณ์ว่าเขาจะยังไงวันนี้พรุ่งนี้ต้องอย่างไรวันนี้ต้องดีไหมวันนี้เขาจะมีอารมณ์ไหน วันนี้เขาจะเป็นผู้ใหญ่หรือเป็นเด็กวันนี้เขาจะฟังเหตุผลไหมโอ้ปวดหัวตายนะ ฉะนั้นนะคะอยู่ที่คุณเลยจะตัดสินใจแต่แม่หมอคิดว่าเขาไม่ยอมจบ แต่จบไม่จบอยู่ที่คุณค่ะ ไม่ใช่เขานะคะ จบไม่จบอยู่ที่คุณค่ะ ไม่ใช่เขา ถ้าคุณไม่เอาสักอย่างคุณไม่ไปต่อเขาก็ทำอะไรไม่ได้ ฉะนั้นอยู่ที่คุณตัดสินใจเลย ไม่ต้องให้เขาตัดสินใจค่ะ ถ้าเขาเป็นคนเดินออกจากความสัมพันธ์นะ คุณตัดสินใจได้เองเลยจ้ะนะคะ เอาเป็นว่าเพราะว่าสถานการณ์ความรักคุณเป็นแบบไหนก็เอาใจซอยเด้อนะคะ ความรักดีๆมีอีกเยอะนะ แต่ความรักที่ไม่ดีก็มีอีกเยอะเช่นเดียวกัน ขึ้นอยู่ที่บุญนำพาให้คุณไปเจอสิ่งนั้นแล้วกันนะคะเอาเป็นนั้นว่าให้กำลังใจตัวเองถ้าไปเจอสิ่งไม่ดีก็ move on ถอยออกมา เดี๋ยวก็เจอสิ่งใหม่ หาจนเจอเดี๋ยวก็เจอจนได้ค่ะนะจ๊ะ แล้วก็อย่าอินหลายเด้อแม่หมออินผู้เดียวก็พอแรงแล้ว อยากอินก็ทักมาเบิ่งเป็นการส่วนโตนะคะเอาเป็นว่าก่อนจบเด้อนะคะขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเงินทองไหลมาเทมารวยแล้วรวยอีกขอให้เงินล้นทับและขอให้ได้ดีไล่ล่าทุกคนเลยค่ะโชคดีค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายจ้า